เอาละครับก็สวัสดีครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Bless Global นะครับผม ก็หลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีคนเล่นเกมนี้อยู่ไหมนะครับยังไงก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยแล้วกันนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เลยนะครับผม โอเคเรากลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่า ก็สำหรับในวันนี้นะครับผมเนี่ยจะมาแนะนำวิธีการดันพลังนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีคริสตัลนะครับหรือว่าสำหรับคนที่เนี่ยมีหินแร่ตรงนี้น้อยนะครับผม ก็คือไอ้วิธีของผมเนี่ยคือเราไม่ต้องใช้หินตรงนี้เลยนะครับผมโอเคก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมก็ ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับผม โอเควันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันครับโอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้ากระเป๋าอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งสิ่งที่ผมจะแนะนำนะครับผมสำหรับสายฟรีหรือว่าคนที่หาแร่ไม่ค่อยได้เนี่ยครับผมก็คือการใส่ชุดเซตสีฟ้าอันนี้นะครับผมนี่เห็นไหม นี่สีฟ้าซึ่งเกรดมันอาจจะน้อยก็จริงนะครับผมแต่นะครับแต่เวลาเราจะสกัดมันเนี่ยคือมันจะใช้แค่เงินนะครับผมในการสกัดนะครับผม เห็นไหมเนี่ยถ้าเป็นของสีฟ้าเนี่ยคือมันจะใช้แค่เงินใช่ไหมเนี่ยอย่างของเลเวล70เนี่ยก็แค่10,000เดียวเองนะครับผมซึ่งถามว่ามันดีกว่าของสีม่วงหรือว่าสีทองไหมมันก็ไม่ได้ดีกว่าครับแต่การที่เราจะใส่ของสีม่วงหรือสีส้มเนี่ยคือเราต้องมีหินใช่ไหมครับเนี่ยเห็นไหม มันต้องใช้คริสตัลเนี่ยอย่างเช่นผมจะเพิ่มค่า stat ให้กับชุดสีม่วงอันเนี้ย คือเราก็ต้องมีหินแล้วใช่ปะ10,000คือ 10,000เนี่ยก็จะเพิ่มได้แค่ช่องเดียวนะครับผมซึ่งดูดิมันมีกี่ช่องเห็นปะซึ่งของสีส้มเนี่ยมันก็เหมือนกันนะครับผมยิ่งของสีส้มเนี่ยอาจจะต้องใช้ 20,000นะครับผมไม่ใช่แค่10,000เดียวนะ ก็สำหรับคนที่หาหินไม่ค่อยได้เนี่ยคือผมเนี่ยจะแนะนำให้ใส่เป็นเซตสีฟ้าไปเลยนะครับผมซึ่งของสีฟ้าเนี่ย เราก็สามารถสร้างได้นะคือเราสร้างได้ในกิลได้เลยนะครับผมโดยที่ เราเนี่ยใช้แค่แต้มกิลเฉยๆนะครับผมในการสร้างนะครับ คือเอาง่ายๆเนี่ยถ้าเลเวลเรายังไม่สูงหรือของมันยังไม่ตันเนี่ยเราแบบยังไม่ควรที่จะแบบหาของส้ม มาใส่ละกันนะครับผมเพราะว่ามันต้องใช้หินเนี่ยในการ แลกเปลี่ยนค่าสถานะค่า stat อะไรเงี้ยเนาะมันก็ใช้หินค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมแต่ถ้าเราใช้เซตสีฟ้าไปสักพักหนึ่งเนี่ยแล้วอยู่ตัวแล้วเนี่ยปุ๊บเราอะค่อยเปลี่ยนที่หลังก็ได้นะครับผมแล้วก็สำหรับในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาลองสกัดแล้วกันนะครับผมจะสกัดเนี่ยพวกนี้เห็นปะของผมมันยังเป็นสีเขียวอยู่เลยเห็นไหมก็มีบางอันเป็นสีขาวด้วยเห็นปะ แล้วก็มีแหวนนี่แหวนสีฟ้าหมดแล้วยังมีเนี่ยสีเขียวอยู่แล้วก็ยังมีธนูนะครับสีเขียวแล้วก็ สีขาวอยู่เต็มเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาสกัดนะครับผมเอาใช้แค่สีฟ้าอย่างเดียวเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมว่าค่า BP ของผมเนี่ยมันจะเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับตอนนี้เรามาที่หน้าสร้างอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับผมว่ามันสร้างที่ไหนนะนี่เห็นไหมมันอยู่ตรงนี้เห็นปะ คู่มือวิทยาลัยอุปกรณ์เบาเห็นไหมของกิวเนี่ย เข้าไปเลย ในนี้มันก็จะมีพวก หมวกปลอกแขนต่างหูนู่นนี่นั่นนะครับผมแต่ถ้าเป็นชุดก่อนเนี่ยเราก็มาเลือกที่อันนี้นะครับผมคู่มือ วิทยาลัยอุปกรณ์หนักนะครับผมนี่เห็นไหมก็จะมีพวก อาวุธนะครับผมแล้วก็ชุดเกราะของเรานะครับผม เดี๋ยวดู BP ก่อนนะครับก่อนที่ผมเนี่ยจะใส่ชุดเซตสีฟ้าทั้งหมดเลยนะครับผมดูนี่ว่ามันเท่าไหร่ตอนนี้เป็น 370,000 นะครับผมคร่าวๆประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มสกัดไปเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็ได้เพิ่มมาแค่นิดเดียวเองนะครับผมแค่ประมาณ 2-3 พันเองนะเพราะว่าแต้มของผมเนี่ยมันไม่พอนะครับผมในการสร้างอุปกรณ์แล้วผมเหลือแค่400แต้มแล้วอะโอเคก็สำหรับใครที่แต้มเหลือๆนะครับผมก็ลองมาสร้างดูกันแล้วกันนะครับผมก็สร้างเนี่ยก็พยายามเอาแค่สีฟ้าพอก็ได้เพราะว่าเราสกัดเนี่ยมันใช้แค่เงินเฉยๆเนาะมันไม่ได้ใช้ พวกหินอะไรพวกนี้เนาะก็ลองไปทำกันดูแล้วกันนะครับผม นี่เห็นไหมตอนนี้ตัวหลักผมเนี่ยก็ใช้แบบเซตสีฟ้าอยู่เหมือนกันนะครับผมนี่เห็นปะโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ถ้าสำหรับใครที่รู้อยู่แล้วนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ถ้าใครที่ยังไม่รู้เนี่ยผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับผม โอเคครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม และถ้าผมผิดพลาดประการใดไปนะ ผมก็ต้องขอกราบอภัยด้วยแล้วกันนะครับผม และถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย